ก็สวัสดีแฟนเพจบ้านสวนธนาคารดินนะทุกคน วันนี้เราพาเพื่อนๆมาดู กิ่งแขนง ของไผ่ตงลืมแล้งนะที่เราจะสามารถ ขายได้แทนหน่อ ในหน้าแล้งก็และให้ราคาที่ดีในระดับหนึ่งเลย บางพื้นที่ขายได้ถึงกิโลละเป็นร้อยนะทุกคน ก็คือ กิ่งนี้นี่แหละนี่กิ่งแขนง มีตัวทากอยู่ด้วย เนี่ยมันอยู่ทุกที่เลย แขนงของไผ่นี้ถ้าเกิดใครที่ไม่ขายกิ่งพันธุ์นะ นี่เห็นไหมใหญ่ๆอวบๆผลจากการ ตัดยอดเนาะของไผ่เรา นี่ มันก็จะให้แขนงที่ใหญ่แบบนี้ทุกคน นี่อวบๆเลยเห็นไหม แล้วนี่แหละแขนงนี้แหละที่เราหักสามารถหัก แล้วก็ไปแกะ แกะอ่า แล้วก็เอาไปชั่งกิโลนะแกะเนี่ยเพื่อเอาไปแกงนะทุกคนไหนใครกินแขนงบ้าง ใครกินแขนงบ้าง แล้วถามอ่า อยากถามว่าชอบแขนงหรือหน่อมากกว่ากันอ่าต้องบอกอย่างนี้ก็คือในพื้นที่ของบ้านสวนธนาคารดินนี้ถ้าเกิดเรามีแขนงขายเมื่อไหร่นั่นคือแบบ เออ ตลาดแตกนะทุกคน นี่ แต่เราขายกิ่งพันธุ์ไงเราเน้นขายกิ่งพันธุ์ นั่นคือลูกค้าก็จะถามแขนงมีหรือยังอ่า หน้าแล้งเนี่ย แพงมากสุดฮอตฮอตแบบประหลอดแตก อ่าถ้าใครกินแขนงเหมือนกัน ก็ ขอคอมเมนต์หน่อยว่า ระหว่างแขนงกับหน่อชอบอะไรมากกว่ากันนะนี่ เอาไปทุบแกงไม่ไปจับทากอีกแล้วเนี่ย <laughs> ประมาณนี้ทุกคนคลิปนี้ก็เท่านี้แหละ พาเพื่อนมาดูแขนงอวบๆใหญ่ๆ เป็นผลจากการตัดยอดไผ่ของเราเอง